มาดูขั้นตอนการผลิตสลากกินแบ่งรัฐบาลกันว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง โดยการพิมพ์สลากแต่ละครั้งจะต้องควบคุมการผลิต จึงต้องมีกระบวนการต่างๆตามลำดับขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรกออกแบบสลากกินแบ่งรัฐบาล ขั้นตอนที่สอง ตรวจพิสูจน์อักษรและภาพ เพื่อความถูกต้องและสั่งทำแม่พิมพ์ ขั้นตอนที่สาม พิมพ์สลากที่โรงพิมพ์สำนักงานสลาก เป็นไปตามมติคณะกรรมการสลาก ขั้นตอนที่สี่ ตรวจสอบคุณภาพสิ่งพิมพ์ ถ้าพบตำหนิจะนำไปทำลายทิ้งทันที ขั้นตอนที่ห้า จัดทำรูปเล่ม โดยการตัดเย็บทำเป็นเล่มๆ ขั้นตอนที่หก ส่งไปยังคลังสิ่งพิมพ์ เพื่อตรวจสอบคุณภาพและซ่อมสลาก ขั้นตอนที่เจ็ด ส่งไปยังงานคลังและจัดส่งสิ่งพิมพ์ เพื่อส่งไปส่วนกลางสนามบินน้ำเพื่อเตรียมจัดจำหน่าย ขั้นตอนสุดท้ายจัดจำหน่ายไปยังผู้จำหน่ายสลาก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลควบคุมการผลิตสลากทุกขั้นตอน เพื่อสลากที่มีคุณภาพก่อนถึงมืออย่างแน่นอน มั่นใจ โปร่งใส ตรวจสอบได้ อย่าลืมซื้อสลากในราคา แปดสิบบาทกันนะ